ย้อนว่าการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก่อน เออ เอาคือกัน ชีวิตคนเฮาคือกัน ไปกินลงทานก็ได้ไปก่อนหมู่ก็ได้ของดี ได้ของประเสริฐได้งามกว่าหมู่ คนเฮามีศีลธรรม เรียนเชิญนกซานกชอป่าหัสดีลิงก็เป็นเสาวันศุกร์ที่ พระมหาจิราตนาวัฒน์เจ้าคณะตำบลพระบาทนาสิงห์ ผู้เป็นแม่เขาเป็นประธาน ผู้ขาคือทุกข์คืออยากแก่
ช่วงนี้ก็มาฮอด
คือสิเฮ็ดน้ำเพิ่นเขามีหน่อยเขาก็เฮ็ดตามหน่อยโยมพ่อโยมแม่
วัด อดีต เจ้าอาวาส
ในธรรมบทเทศนา
ท่านพระอาจารย์สถิตเนาะ
นายขอทาน
ครูบาอาจารย์ในทีมงาน เพื่อร่วมการร่วมงานกันหลายครั้งหลายคราว
คนยากไร้ เสือเล่าเสือนายผ้า
แต่ว่าขณะนี้เพิ่นก็ได้มรณภาพไปแล้วเนาะพระอาจารย์สถิตก็คุณงามความดีครูบาอาจารย์
ผ้าพื้นเดียว ผัวเมียผ้าพื้นเดียว เนี่ยเมื่อเช้านี่ ให้เมียนุ่งผ้าพื้นนั้นไปฟังธรรม
ก็ ได้นับ
เนี่ยมือแรก
ถืออยู่ว่าเศร้าเคารพ
ผัวกันนุ่ง
นะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ
ผ้าพื้นเดียวเปลี่ยนกันย้อน
ได้มา
จนพุ่นละ
มีโอกาสมาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งอยู่
ได้ไปฟังธรรมการเทศนาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่บ้านหนองหอย
จนเพิ่นได้ถวายผ้ากว่า
นะทีมงานพระอาจารย์ศักดิ์ทั้ง
ห่อไก่ แด่พระคุณเจ้าหัน
บ้านกุดลึก
เมื่อพระ
วัดกุดลึก
ราชาได้ยินก็ทรงพระราชทานผ้าบาตรสบายให้
ตำบล นาสิงห์อำเภอรัตนวาปี
เพราะว่า เป็นท่านที่หาได้ยาก
จังหวัดหนองคายพี่น้อง
ที่คนศีสละ
วัดทิพย์อัมพวัน
ของที่มีค่าที่สุด
ทางพระอาจารย์สถิต
ในตน บอกนี้
ที่ตะกอนเพิ่นเคยอยู่นี่เนาะ
ช่วงนั้นเรามีแค่ผ้าพื้นเดียวที่คุ้มกายปกปิดอวัยวะเรายังสละได้ อันนี้แหละคนเน่าย่อมพอย่อมแม่มีน้อยชั่วกับกันบรรเลยชดบรรเลยชด ชดติกาขึ้นสู่เมืองฟ้า เป็นบันไดทองได้เที่ยวซอง สู่ ในห่วมบุญห่วมการห่วมงานกับคณะสงฆ์สั่งบารมีนำกัน มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกันตัวโยมพ่อโยมแม่มีบุญมีการมีงาน บุญมีหยังงานมีหยังก็แล้วแต่ มีหน่อยพอเดิมนำปนะเงินคำกำแก้ว บ่ว่าสิเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นเครื่องคั่วพริกเกลือเครื่องปลาร้า
กลุ่มพ่วงตรงเลง
ที่โยมพ่อโยมแม่เตรียมหาไว้ในวัตถุทานนั้นมาด้วยความบริสุทธิ์
<laughs>
บุญเข่าไม่ บุญกุณล้านบุญเข่าไม่
เออบ่ได้แวะเข้าไปทางพุ่น สถานญาติโยมมันก็รอคอยอยู่ทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวครูบาอาจารย์เพิ่นก็ เดินไป รับทักษิณาทานอยู่ ทางบนพุ่นเนาะ
ได้เป็นต้นโพใบใหญ่ต้นไส้ใบนากินก็จะได้บกจกก็จะได้ลง อาจจะได้บกเกินหาจะได้ขาดเกินว่างสภาพารังก็ให้เต็มดีคือเก่านาชารีตินาชารีติอาเจริญพร สู้คิดพ่อยายเฒ่าอยู่เฮียนดอกว่า เออยายเฒ่าอยู่เฮียนนี่ไปหา ไปยามย่ำไหนอยู่ในเฮียนก็ได้ไปอยู่ออกมามาเหตุบุญเหตุกุศลสร้างบุญสร้างบารมีนำกัน แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณนำจิตนำใจใส่ศรัทธา ฝากมือการมืองานในเด้อผู้ใดอยากไป บวชชีพราหมณ์สวดพุทธาภิเษกนำกันโยมพ่อโยมแม่ในวัน เธอเล็กเธอแล้วเธอหน่อยได้กินแล้วก็ว่าใครคุณโยมเอ้ย ไปยังพ่อบานประธานเมือง ที่ได้ให้การต้อนรับกับคณะสงฆ์โยมพ่อโยมเมียนี่ได้เป็นเศรษฐี จกไปกระเป๋าใส่ไก่เงินไหลน่องจกไปกระเป๋าขวาไก่ทองไหลมาได้เป็นต้นโพใบเยต้นไส้ใบนา กินใหญ่เดี๋ยวบกยกใจให้ลงเนาะขอขอบขอบคุณขอบคุณอนุโมทนาสาธุบุญนำ
บ่มีแนวลืมแนว
ชาวบ้านกองขัน
<laughs> ได้แล้วเปล่า
ที่ได้ยินเสียงบอกบุญบอกข่าวเอามือนี้ก็ออกบอกบุญบอกข่าวได้เศร้ามือแรก วันจันทร์คุณก็เที่ยวมาให้ ก็พอดี ก็เลยได้ออกบอกบุญบอกบุญสร้างบารมีนำกันุ
สาธุสาธ
ให้ได้ยศเดินการทวีขึ้นอยู่บ่เศร้า โศกยีเข่าให้มีแต่ความสุข อันตรายไปตกอย่าเบียดเบียนตัวเจ้าให้เงินทองเข่าไหลมาห้อมขึ้นน้ำแกง ให้ได้นั่งนับแต่แบ่งแย่งเศร้านับบ่ไว้ทุกคนทุกคน ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญพ่อใหญ่ไปโยมตั้งนากระเตรียมวัตถุท่านไว้ นบมือสาธุเอา แก้วสันเด้อ ก็ขอเจริญธรรมเจริญพร ในเสาร์วันนี้ทางวัดบ้านกุดลึกตำบลพระบาทนาสิงห์อำเภอรัตนาวาปีจังหวัดหนองคาย
สาธุ สาธุ
ได้ออกมาหอบอกบุญบอกข่าวประหยัดประโยมชาวบ้านกองขัน อำเภอ
เพื่อนนี่เด้สีหลังเออ
อยู่ดีมีแฮงอยู่ตัวบ่ อยู่ดีมีแฮงอยู่ตัว
หลังสีชมพูอ่ะเด้คือเก่าหั่นละ
เอาทั้งหน้าก็เตรียมไว้นะแม่เด้อ
สาธุสาธุ
รอบนี้ไว้ขึ้นมากับพร้อมพระคุณเจ้าพร้อมคณะสงฆ์ ฟังเสียงลิงดังก้อง เป็นเปียวบองละข้องหัด คือจังเสียงเคยประตูจากหมู่สวงสวรรค์ฟ้า ไพ่ผู้หูตาแจ้งได้ยินเสียงหัวใจซื่น เตือนขึ้นมาตั้งแต่เช้าเข้าอารามกว้างได้ร่วมบุญ จังไดน้อ
ถือไว้บ่ใส่ไม่ค่อยนัก
บ่ได้เอาฮอดโจกพู
สองสาม ทดสอบ จังไดน้อเจ้าผู้บาวานซอยจำปามานี่แท้ไปเอ้ย
โอ้ยแมวแมวพันหน่อยครับ
ตามข่าวเจ้า ก็ขอ เด็กหน่อยดักมาน้องๆน้องๆนักเรียนเนาะ บ่ได้ไปโรงเรียนในเช้ามื้อนี้
ใส่ได้เข้ากันเลย
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า เทท่องกันบาทเป้าบ่ เทบาทเป้าคูณอำนาจเทอำนาจมาเทเออ
ข้าวเจ้าบ่
แม่
โอ้
เทใส่ท่อนใส่บาทหนึ่งท่อนใส่บาทหนึ่ง
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
เจ้า
ก็พูดก็ได้
เจ้าใส่พี่ข้าวเหนียวอย่าไปปนข้าวเจ้าเพิ่น
ตั้งใจเทไง